หลัก10ล่าง เดินดี602งวด งวดนี้ก็เข้านะครับงวดวันที่16ตุลา68ออก61หลัก10ล่างถูก หลักหน่วยล่างก็ถูก วันนี้ให้ดูตั้งแต่ วันแรกเลยครับ ตามต่อเนื่องครับกำลังร้อนๆอยู่ เข้าใจว่าทุกคนรอดูอยู่งวดต่อไป งวดที่603หลัก10ล่าง แม่นที่สุดในโลก ยาวที่สุดในโลก ใหญ่ ขนเยอะ ที่สุดในโลก ยาวคือ600-700งวด ใหญ่คือเต็มจอ ขนเยอะ ขนมาทีละ 4-5 พันสูตร เอากันให้หนำใจเลยนะครับ เอามาดูงวดใหม่กันนะครับ แล้วก็ ขอเวลา10นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา ทนดูไปหน่อยครับ อาจารย์ขอโฆษณา10นาที ดูคลิปให้จบดูโฆษณา คอมเมนต์หวานๆคอมเมนต์ดีๆแล้วจะมีโชค อย่ามาจ้องจับผิดแล้วคุณก็จะได้เลขที่ผิดไป คือไม่ถูกลอตเตอรี่ โอเคครับ ย้อนเวลา ขอแค่10นาทีเหมือนเดิมครับ แล้วเดี๋ยวมาดูงวดใหม่กันนะครับ เนี่ยอาจารย์เล่นกัน ตาลายเลยครับ 15-16 วันเต็มๆไม่ได้พักผ่อน วันนี้ก็ต่อเนื่องอีก ตาลายตากระตุกแล้วเนี่ย หวังว่าคงดูแล้วเข้าใจแล้วนะครับ หลัก10ล่าง เดินดี600กว่างวด ข้างบนงวดนี้หลุดนะครับหลุดหลักไหนบ้าง ช่วยดูกันหน่อยครับ เดี๋ยวก็จะประมวลผลคำนวณออกมาเสนอใหม่ครับ มันมีผิดมีถูก งวดหน้าจะเป็นยังไงก็ตามดูกันต่อนะครับกรุณาดูแล้วก็คอมเมนต์ดีๆไม่งั้นอาจารย์จะบล็อกหมดเลยนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์นะ อดขอสูตรอดขอเลข อาจารย์ก็บล็อกไป 2-3 คนเลยนะ มาบ่นว่าเสียเวลา อาจารย์ก็คำนวณกันเหนื่อยยากแสนเข็ญ อุตส่าห์เอามาให้ดูนะครับ วันนี้ถูกกันเยอะครับล่าง 61 คนที่พลาดงวดที่แล้ว 77 งวดนี้ ใส่กันสุดแรงเกิดเลยครับ ก็ได้กันไปเต็มๆเลย ความเชื่อมั่นและศรัทธาบางครั้งมันก็ ทำให้คนมีโชคมีลาภ หรือว่าคน ดวงสวยก็ได้นะครับ ถ้าอาจารย์คว้าผิดมานำเสนอ แต่ก็สมหวังกันไปหลายงวดแล้วนะครับ ห้อง VIP ก็ตามที่เห็นนะครับห้อง VIP นะ เดี๋ยวนะครับดูห้อง VIP หน่อย เอามาโชว์กันหน่อย ครับนี่คือห้อง VIP นะครับแต้มล่าง 7 แต้มดิ่งลงมา701 งวดนี่ยังไม่ผิดเลยครับ อาจารย์ก็คำนวณแล้วว่ามีหลักสิบมีหลักหน่วยตัวไหน ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ ตรงนี้ก็ แต้มล่างอีกชุดหนึ่งครับ นี่ก็หลักสิบล่าง ไปกันต่อครับไปกันต่อ เดี๋ยวไปดูตอนจบเอาก็ได้ครับ ตอนนี้4 นาทีแล้ว มันคุ้มค่านะครับตั้งปีหนึ่ง หรือจะสมัครใน คลิปวิดีโอใต้คลิปก็ได้ครับ มี600ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ 1,500 บาท แต่อาจารย์แนะนำรายปีนะครับถ้ามีทุนเนี่ยมันจะได้ตามต่อเนื่อง ตาม ล้างตามเช็ดตามลุยกัน มันจะได้ต่อเนื่องมันๆครับ ถ้าใจเสาะขี้บ่นหรือ ดวงไม่ดีไปมาทั่วยุทธภพแล้ว ขี้บ่นขี้เลือกสมัครหลายกลุ่มนี้ไม่ต้องเข้ามาครับ รำคาญ มาแล้วมาบ่นมานั่นทำให้เครียด อาจารย์ฟันธงชุดเด็ดๆ งวดนี้ก็ได้กันไปนะครับหลาย แสนกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวตามต่อไปเรื่อยๆนะ นี่คือหลัก10ล่างงวดวันที่1พฤศจิกา68นะครับ1พฤศจิกา68เดี๋ยวจะได้เห็นงวดปัจจุบันล่าสุด ตอนนี้ก็ดูสถิติแล้วก็คุยกันไปก่อนครับ เดี๋ยวลากไปเลยก็ได้ครับ นี่ งวดที่200กว่าแล้วนะ 258 80143ออก85คุณโชคดีแล้วครับมาเจอช่องนี้ หรือคุณดวงซวยแล้วครับมาเจอช่องนี้ จับเลขผิด อาจารย์จับให้ถูกแล้วคุณไม่ชอบ คุณไปจับเลขตัวที่มันไม่ออก นี่นะ นี่คือหลักสิบล่าง งวดที่408 5260ออก80งวดที่430นะ85319ออก83เดินดี400งวด แล้ว700งวดก็มีนะครับอาจารย์คำนวณออกมาได้ตามที่เห็นนะ400กว่า500 520หลักสิบล่าง04813ออก06ถูกต้องนะครับ งวดที่543 63219ออก65งวดที่556หลักสิบล่าง17640ออก14งวดที่577หลักสิบล่าง57341ออก59หลักสิบล่างงวดที่593 21578ออก20เข้าดีเข้าแม่นๆนะ นี่หลักสิบล่างงวดที่605 3184ออก58งวดที่601 31579ออก77งวดที่602 97561ออก61ออกวันนี้เองครับ งวดที่603หลักสิบล่าง0 7 5 9 4ครับ ครับนี่มาดูงวดวันนี้ครับ ที่ห้อง VIP รายปีนะครับ จากปกตินะแบงค์พัน9ใบ ตอนนี้ลดให้เหลือ5ใบครับ1ปีนะ 7 แต้มครับฟัน 1661 แล้วก็ชุดนี้ก็มีครับล่างก็ชุดนี้9 กับ 6 อันนี้หน่วยล่างช่างใจครับ0 กับ 1 นะ มา 1 ตรงนี้ก็แต้มล่างฝนตกรวยอันนี้651 งวดนะครับ ตัวนี้ก็จริงจังรวย603 งวดเด่น7 กับ 1 โอเคครับงวดใหม่จะเป็นยังไงเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อ ต้องคำนวณ ครับ โอเคครับนี่คือหลัก10ล่างงวดวันที่1พฤศจิกา68ครับ07594จะมาอีกหรือไม่จะเลื่อนไปจนสุด กรอบล่าฟ้าเขียว หรือจะอยู่ในตำแหน่ง5ตัวนี้ เดี๋ยวอาจารย์ต้องวิเคราะห์ใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับ หลักหน่วยล่างก็ร้องเพลงรอกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์เลขเด่นเลขดับมาให้ดู ก่อนที่จะสรุป ขอให้โชคดีทุกคนครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อาจารย์ตากระตุกจังเลยใช้สายตาเยอะนะครับ ขนาดไปทำตามา เกือบ200,000นะครับเปลี่ยนเลนแก้วตา เป็นต้อกระจกนะตอนนี้ก็ กำลัง จะ ดีขึ้นแล้วหลายเดือนแล้วเป็น ปีแล้วครับใช้สายตาเยอะ โอเคนะครับ ทุ่มเทให้แล้ว อยู่ที่ดวงว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ